วิทย์กีฬาคืออะไร วิทย์กีฬาคืออะไร วิทย์กีฬาคืออะไรอะ
อยากรู้จักว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาคืออะไร
พบกันได้ในงานจุฬาวิชาการ วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้
ที่ซุ้มคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เมืองวิทยาศาสตร์สุขภาพ
แล้วคุณจะรู้ว่าวิทย์กีฬามีอะไรมากกว่าที่คุณคิด แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะครับ